ขุนมอดขุนเดช คำมอดพรขุนเดช เอ้ามื้อนี้คือได้ยินว่าสิเป็นเจ้าภาพว่าติ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าสิเป็นเจ้าภาพแม่นบ่
อันเป็นเจ้าภาพครับเพิ่นก็
โอ้
โอนมาแต่ต่างประเทศพู้นล่ะ
เพิ่นเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำ เอฟ ซี
ครับ
แม่ฮักคือพ่อฮัก
อันเป็นน้องครับเป็นน้อง
โอ้ ประเทศใดล่ะพ่อ
เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานี่ล่ะ
บ่
ครับเอฟ
โอ
ซี ของทุกค้นนี่แหละครับ พอดีผมเข้ามาเพิ่นก็เลย อั่น อยากช่วย
อืม โอ
อ้ยากช่วยแล้วก็เลยฝากมา
หมานหมานตัวนี้
อั่น ว่า เอ่อ หนูฝากไป อั่น เฮ็ดบุญนำเพิ่นนำจั่งซี้นะ รวมกัน
<coughs> ก็ส่ำว่ามื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเหมา <coughs> เพิ่นเหมาก็ส่ำว่าเป็นโรงทานเนาะ
จ้ะ
โรงทานน้ำก็ได้แจกให้ลูกๆทุกคนก็ถือว่าขอบคุณเพิ่นชื่อว่าจั่งใดล่ะ
น้องชื่อน้องดวงใจครับ ชื่อดวงใจ
น้องดวงใจประเทศไหนต่างประเทศไหน
ประเทศ เอ่อ สวีเดนบ่รึสวีเดนล่ะ
สวีเดน อ๋อ ขอบคุณเด้อน้องดวงใจพะนะลูกส่ำลูกสาวเนาะ
ขอบคุณหลายหลายเด้ อ ครับผม
น้องดวงใจที่ว่า
เพิ่นก็เป็น
ผ่านทางสื่อ ผ่านทางออกสื่อออกสื่อว่ามื้อนี้เป็นเจ้าภาพเหมาน้ำเราก็ผ่านอ่าสับเป็นส่ำคำมอดเราเป็นขุนเดชเราสิเป็นสะพานบุญเนาะ
ครับ
คำมอดขุนเดชเราจำว่าเราเป็นสะพานบุญให้ให้คุณดวงใจเนาะ
จ้ะ
อืม ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อเทิงผู้ผ่านสื่อเทิงผู้อันมาเหมา
ครับ
เป็นเจ้าภาพมื้อนี้เหมาน้ำบ่ทันได้แจกดอกเจ้าน้อยจั่งสิแจกจั่งมาถ่ายคลิปเอา
จ้ะ เดี๋ยวผมจะไปเอาอันนั้นมาโอนให้ เพราะว่าตังอยู่นำผมหั้นล่ะ
ครับ ครับครับ
ครับ
เอาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ผมแม่ขอบคุณครับ
ให้เป็นจั่งใดก็หมอหลอกมาไล่ก็ใครอยู่ตั่ว
ก็ครับผมก็ได้จาก เอฟ ซี ของสาวน้อยนี่ล่ะ
มาได้จักมื้อแล้วก็เหรอ
เมตตาสงสารก็ว่ามันสิสิบกว่ามื้อแล้วมั้งแม่ฮึ
เออสิบกว่ามื้อแล้วเดะเนาะ
ครับ แต่ว่ามื้อใดมันมีงานผมก็ไปใช้เขา
ก็
มันยังเหลืออีก
เออ มีอยู่บ่เหลืออีกอยู่ติ
เหลือ เหลือทุกเดือนครับ เดือนละสองงานสามงานนี่ล่ะ
เอ้า เออก็บอกบอกกันบ่เป็นหยังดอก
มันจบแล้วก็แล้วดอก
อืม จบแล้วก็แล้ว
บ่รับต่อรับหยังแล้วก็
เออ
เฮ็ดไป เพราะว่ามันมันรับไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเดะแม่
นั่นล่ะ แม่น อันนี้เข้าใจเข้าใจบ่
มันต้องไปเฮ็ดให้เพิ่นติบาดนี้ มันมัดจำเขาก็มัดจำมาแล้วบาดนี้
ค่ะ เออก็บ่เป็นหยังอัน
ไปถิ้มของเขาก็บ่ได้ติบาด
อันอันนี้เข้าใจเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้ะ อืม
เราก็เว้ากันแบบผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ถือว่าเรารับมาก่อนแล้ว
แม่นครับ
อืม ถือว่าโอเคเนาะมาอยู่นี่เนาะ
จ้า
เออ โอเคทาง
อบอุ่นดี อบอุ่นดี
อบอุ่นดีหลายๆอย่าง
แล้วก็ให้แม่สุภาพสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่เด้
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูก
ลูกเต้าคือกันนั่นล่ะ
ๆ เต้า ๆ อยู่ในนี้
จ้าๆอืมให้อยู่ดีกินแซ่บเราก็เบิ่งกันแลกันไปนี่ล่ะลูกเต้าก็ดายมีหยังเราก็กินนำกันข้าวหวดเดียวกันเป็นครอบครัวอบอุ่นครอบครัวใหญ่เนาะ
ครับ จ้ะ
มีหยังกิกินนำกันมีป่นมีแจ่วมีต้มมีแกงก็กินนำกันอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
ถือว่า
บอสโจเพิ่นก็เป็น
เราก็
หนุ่มใหม่ไฟแรงเนาะ
อาๆ
เพิ่นก็เกิดมาในยุคนี้เป็นยุคโลกโซเชียลก็ถือว่าการสื่อสารมันก็
ๆ ๆ อา แม่น ค่ะ
ทันสมัยขึ้นเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น ๆ ๆ
เออ แฟนเพลงแฟนคลับแฟนประจำ
สมัยใหม่ให้ว่าเป็นสมัยใหม่
เอออยู่ไสก็ได้เบิ่งได้เห็นกัน
เออ แม่น
การแสดงหน้าเวทีก็ได้
เป็นโลก
อยู่ต่างประเทศก็เบิ่งได้ชมได้
โลก social เนาะ
จ้ะ
ซุมื้อเนาะโลก social
นั่นแหล้วต้องขอบคุณกับความทันสมัยนำ
ค่ะ เขาเป็น ล เขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรง
ครับ ก็ต้องตาม
ก็ตามยุค
ตามยุคเพิ่นไป
เออ ตามสมัย เลาก็มี อ่า ความฉลาดเฉลียว ความอันนี้ของเลาหั้นล่ะ เลาก็เฮ็ดไป
อืม
ก็ดีใจนำเลา
ก็ได้ยินแต่บอสว่าอยากสร้างหนังสร้างละครนี่ก็ โอ
ฮ้วย
้ ผมว่าป๊าด
ต่อไปนี่ล่ะ นี่ล่ะกำลังสิโสกันเดะ
เออ
โสกัน โสกัน มื้อวานแม่ก็เข้าไปโสนำเขาอยู่
จ้า
เข้าไปโสนำกัน
อืม
อ่า ก็หลายหลายอย่างนั่นล่ะ
อิงประวัติ
เบิ่ง
อิงประวัตินำเนาะ แม่นบ่แม่
ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่า
อ่า เบิ่งในหั้นล่ะค่ะ เอาเย็นหรือไม่เย็น ถ้าไม่เย็นก็อยู่ตรงนี้ จ้ะ บัดนี้คันสมมุติว่า เรื่องมันเป็นไปได้เนาะ
จ้ะ
เรื่องมันเป็นไปได้ที่ว่าเราแสดงเรื่อง อ่า แบบว่าเพิ่นสิสร้างมาให้ ให้แบบว่ากับชีวิต
จ้ะ
ชีวิตที่ว่าจริงของเรานี่แหม
อา
ประวัติ ประวัติมาจากแบบใด อดีตมาจากจั่งใด
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
เออ นี่ก็ส่วนหนึ่ง
เออ
บัดนี้ก็เสริมเติมแต่งนั่นจั่งว่าใหม่อีกต่างหาก
ครับครับ
ก็คือโสกันไปค่ะ คือโสกันไปนั่นล่ะมื้อวานนี้โส
ดีจ้า
โสไปหลายเรื่อง
ครับ
ยุคเก่ากับยุคใหม่ เราก็ต้องมาเสริมมาเติมมาแต่งผู้ประพันธ์ผู้
แม่
อั่น เพิ่นเป็นผู้
โอ
อ่า ประพันธ์บทประพันธ์กลอน
๊ย
เพิ่นเป็นผู้กำกับ เพิ่นก็ต้องเรียบเรียงแม่นบ่
จ้ะ
เรียบเรียงว่า เออ ยุคนั้นจากยุคนั้นมาฮอดยุคนี้ว่าแบบใดประมาณใดจั่งใด อดีตจากอดีตว่าประวัติของสาวน้อยเป็นยังไงไปยังไงมายังไงจากพ่อสงกรานต์แม่สุภาพ แล้วก็มาสู่ อ่า รุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่นก็คือรุ่นหมู่เจ้านี่ล่ะ
อืม ตั้งแต่พ่อสงกรานต์บุกเบิกมาพู้นล่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ รุ่นหมู่เจ้ารุ่นใหม่เนี่ย รุ่นใหม่ลูก ๆ หลาน ๆ เนี่ย ก็คือรุ่นหมู่เจ้า
ผมว่าสิจุดธูปหาเลาจักเทื่ออยู่ ผมก็บ่ทันได้เฮ็ด
เจ้าก็บอกเลาตั่ว บอกเลา บอกเลาจุด
จ้ะ
จุดมื้อแลงนี่ก็ได้ จุดธูปดอกหนึ่ง
จ้ะ
บอกพ่อสงกรานต์นามวงศาเอ๊ย ลูกเต้าได้มาอยู่ในวงแล้วเด้
เขามาอยู่มาร่วมสร้างร่วม
อ มาสร้างสิมาลูกเต้า
สรรค์ผลงาน
มาขอเป็นลูกเป็นเต้า
จ้ะ
บ่ได้ว่ามาขอเป็นพ่อเป็นแม่เดะ
อืม เป็นลูกเป็นเต้าตั่ว
<laughs> เออ
เด้อยู่นี่เด้กินข้าวไปนี่
อืม
ยังยัง หวัดดีครับ หวัดดีครับ หวัดดีโซกันกับแม่ภาพเด้อ
ขอ เออ มาขอเป็นลูกเป็นเต้า สิมาขอสร้างขอแปลง
เออ
เจ้าก็เว้าไปเอาแนวมันดี เลาแฮ่งว่า เลาแฮ่งมักตั่ว มักแนวดี
จั่งว่าล่ะ ล่ะตั้งแต่มาผมยังบ่ทันได้จุดธูปบอกเลา
เว้าร้ายบ่ได้เดะ เออ นั่นล่ะ มันบ่ทันถูกเดะบ่
ว่าดาราสองล่ะคนเบิ่งดีครับ
อืม
อืม บ่ทันถูกต้องนี่ บ่ทันถูกต้องเดะเจ้าอะ
ยังบ่ถูกต้องคันถูกต้องอีหลีคือต้อง
เจ้าบ่ทันถูกต้อง มื้อแลง
ต้องจุดธูปบอกกับพ่อ
เออ จุดธูปดอกหนึ่ง
ครับ
พ่อสงกรานต์นำวงศาเอ๊ย บอกเลา บอกกล่าวเลาว่าลูก
แม่น
ได้มาเข้ามาสู่ในวงสาวน้อยแล้ว ขอเป็นลูกเป็นเต้าตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ เข้ามาหลายมื้อแล้วก็บอกเลา ลูกบ่ทันได้บอกได้กล่าว มื้อนี้ลูกก็มาจุดธูปบอกกล่าวว่าจั่งซี้
เดี๋ยว จ้ะ ต้องหม้องนี้ล่ะเนาะแม่เนาะ
เออ บ่เป็นหยัง หม้องใดก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่เราเว้าเราจา
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาขอธูปแม่อยู่ดอกตอนแลงก่อน
เลาไปไสเลาไปเบิด ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
ตอนผม
บ่เป็นหยัง ธูปดอกเดียว
จ้ะ
แค่บอกกล่าวส่ำนั้นเลาก็เข้าใจแล้วเลาเลาสิมาตลอดเดะ
ครับ
มานำเราตลอดเดะ
มาแหมครับมามามาเนาะ
เดี๋ยวนี้เลาบ่ไปไสเลามาแต่นำเราตลอด
เราบ่ถิ้มบ่ปะดอกพอสงกรานต์ผู้สร้างผู้แปลงมา
แม่น ผู้ใดเป็น เป็นจั่งใดเลาก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดดีเลาก็ดีไปเดะ
เกมมาเริ่มงานน่ะ
คันผู้ใดบ่ดี บ่ บ่ดีนำเลา <chuckles>
จ้ะ
เลาเป็นคนจั่งใดผู้ใดก็รู้เดะ
ครับ
เออตำนานตำนานพ่อใหญ่สงกรานต์นี่
ก็ไทยเกมแบบกด
ตำนานพ่อสงกรานต์นี่เลาจะรู้
เออ
คนจะรู้เลาว่าเลาประมาณใด ถ้าดี ถ้าดีกับเลานี่ดีหลาย เลาเป็นคนแบบว่ามีน้ำใจไมตรีหลาย
นั่นแหล้ว
กับลูกกับหลานกับ เอ่อ ผู้นั้นผู้นี้พี่น้อง เลาบ่ได้เป็นคน อ่าส้อม
นี่ก็คนดีเดะนี่ก็ได้นี่ยืนถ่ายอยู่นี่ก็ได้
ๆค่ะ ค่ะ
เอารู้อีแม่น่ะอยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่ม
นี่ล่ะ อืม รู้จักเบิด มันมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่มันเล่น เอ็ม วี พู้นล่ะ
<laughs> อันว่าสิชวนไปกินข้าวอยู่ดอกเฮียนแม่ข่อยนี่สี่ห้าร้อยเมตรนี่
<laughs> ติ
ตอนไหนตอนเนี้ย
แม่นแม่ระเบียบ
ตอนเนี้ย
บ่
โอ้ตั้งแต่เว็น
กินมาแล้วว่าหั่นนี่ว่าต้องเว้นว่าสิโทรชวนอยู่
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง น้องอิ่มอ้ายก็อิ่ม
อ้าว มาผู้เดียวติ เจ้ามาผู้เดียวบ่
ผู้เดียวครับผู้เดียว
มาผู้เดียวเรามาตั้งเมื่อคืนแล้ว
โอ้ บ่มี บ่มีผู้ใดมานำ ขี่รถ
ผู้เดียวล่ะสำบายแล้ว
ส่วนตัวเออ
คนเดียวล่ะสำบายเจ้าของ
ก็ บ่เป็นหยังดอก ค่อยไปค่อยมา
ผมก็ไปเรื่อยๆของผม
สิคิด สิคิดนำแหน่ตั้งแต่ว่า คันสมมุติว่าง่วงก็จอด
ก่อนตัว
ย้านแต่ว่าง่วงแล้วขับรถจั่งซี้แหม
แต่เดี๋ยวว่าใครแน่ระยะทางมันไกลจริง แต่ว่าทางมันตรงอย่างเดียวเนาะเมื่อมื้อเช้าเนาะ
เออ เออ
มันแค่มาโค้งมาหยังอยู่ตรงนี้
เจ้าได้เล่นสอดแจ้งบ่
บ่บ่แม่
บ่ได้อยู่สอดแจ้งแม่นบ่
ฉากสองฉากนี่ล่ะคันได้เล่นลำนะ
เออ เราก็ต้องการพักผ่อนนำเนาะ
ครับ
เออ
เพราะว่าผมมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะแม่อยู่อยู่นำอั่นคุณแม่นกคือกันผมก็ใช้รถเจ้าของเองจั่งซี้ล่ะ
เสียบ เออ ก็ส่วนตัวก็ดีดีแต่ว่ามันก็สิบ่ดีตรงที่ว่าย้านเราง่วง
ครับไปเรื่อยๆ
ง่วงแล้วหลับจั่งซี้แหม ย้านจั่งซี้ เราก็ต้องเซฟเจ้าของ
อันนั้นก็ก็คือว่าผมก็ save อยู่ว่า
แม่มาหาผู้ใดครับ
ถ้าผมเกิดอาการง่วงปุ๊บผมเห็นปั๊มผมจอดเลย
เออ นั่นล่ะ
ไอ้ต้นอยู่ใส่บู
จอด
คือ
เนี่ยเป็น
นอน
เวลาเวลาง่วงก็ก็หยุดพักผ่อน
ท่าน คนมาไปบูบ่รู้เด้
พักผ่อนเสียบจักชั่วโมงหนึ่งก็ดี
สวัสดีครับเจอจ้ะเจอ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 โดนแล้วเด้แม่ผมจ้ะว้าคือมาเลย
ไอ้หมอดจังสิเคยอยู่ลุงทีวะแต่ก็ว่าไปแม่เอ้ย
<chuckles> แสดงเลา
ก็อยู่เสียงอีสานตัว
แสดงว่าเลาบ่แม่น เอฟ ซี ตัวยง
มาอยู่ได้สิบกว่า
เอฟซี
เลาบ่แม่น
มื้อแล้วแม่
ตัวยงบอกว่าไอ้หมอดอยู่ลุงทีวะ
เออ เลาบ่แม่น เอฟ ซีตัวยง
สวัสดีครับสวัสดีครับมานำกันเนาะ
คันตัวยงนี่เขาเจ้าจะรู้เลย เขาเจ้าจะรู้ว่าตัว ตัวยง เอฟ ซี ตัวจริงเนี่ย เขาเจ้าจะรู้เลยว่าผู้ใดเป็นจั่งใด อันนี้แสดงว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
อู้บักม่วง มะม่วงอีกแล้ว
ซิแม่ แม่เฮ็ดแจ่วแซ่บแซ่บ
โอ้ยข้อยกินมาว่าอยู่เฮียนไม่เบียบมะม่วงอะไรคือ
หน้านี่ล่ะมันเป็นหน้าที่แบบ
เขาเอิ้นว่าตอนมันบ่อืดมันบ่อยาก
เออ อืมเอา
อีหลี
เอาจั่งซั้นเด้อ ขุนเดช ขุนเดชเอาจั่งซั้นเด้อ
จ้าแม่
มื้อแลงเด้อเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ครับครับครับเดี๋ยวผมจะเอาอันนั้นมาให้เด้อแม่เด้อ
ค่ะ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่
ค่าค่าอันเครื่องดื่มต่างๆ
ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ๆ จักหน่อยจั่งมาแจก
จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อ๋อเหมาเครื่องดื่มแม่สุภาพตินี่
เออ
ขอบคุณค่ะ
ป้า
น้อง
คุณดวง
อ๋ออันที่ว่า เอฟ ซี มันฝากมานั่นบ่เออ
เออแม่นแม่น
ค่ะเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
เออดีดีครับ
จักหน่อยจั่งแจกน้ำจั่งมาว่ากันใหม่เนาะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะจากช่องครัวลำเพลินนะคะ
ได้มากับแบ่งปันกันผู้ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังเนาะ ผู้ ผู้ละ